ไม่มันเป็นไข้ด้วยมีสมอง
ใครเป็นไข้
หนูเป็นไข้ด้วย
หนูก็คงเป็นได้แค่ไข้คงเป็นคนที่ใช่ของใครไม่ได้หรอก
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ข้าวปุ้นครับ
ชื่อข้าวปุ้น ทำไมไม่ชื่อขนมจีน แล้วอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ9 ขวบ
9 ขวบจริงเหรอ
ได้
ไม่น่าใช่นะ อยู่จังหวัดไหน
อยู่หัวไทยครับ
สุโขทัย
เฮ้ยทำไมชื่อคุ้นๆจังอ่ะ
ชื่อคุ้นๆเราเคยเจอกันเหรอ
ไม่ไม่เสียงก็คุ้น
เอาเสียงก็คุ้นแสดงว่าเคยเจอกันแหละ
ไม่รู้ไม่ชี้
เอาไม่รู้ไม่ชี้ได้ไงฮะข้าวปุ้นคนอีสานตัวนี้
บ่แมนบ่แมน
บอแมนวาซัน
<laughs>
เดี๋ยวสุโขทัยมันภาคกลางไหมเหรอ เฮ้ยมันกี่คนวะเนี่ย
มี
แตกหมดตี้
เดี๋ยว
เฮ้ยยังมีอีกมีตี้ใหม่ ข้าวปุ้นยิงมันยังข้าวปุ้น
เอ้ยเอ้ยโดน
เฮ้ยระวังระวังข้าวปุ้นข้าวปุ้น เฮ้ยยิงแรงจังวะ
ยืดใส่แล้วนะ
ยุใส่อีหยัง ยิงมันแม่ยิงมันแม่สวย บาส คือเก่งแท้ข้าวปุ้น เอิ่นนมเส้นได้บ่ อ้าวขำบ่ตอบ
ได้ได้
ได้โอ้ย มียาบ่นมเส้น
มีเอายาเปล่าเอายาไหม
ไหน
อันนี้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
ยูพีมาอยู่ เจ้าเฝ้าตีเดี๋ยวนี้ แล้วข้าวปุ้นไม่มีแฟนหรอ
อ๋อยังไม่มีครับ
แล้วเคยมีไหม
เคย
อ้าวเคยเราเลิกไปแล้ว
อ้าว
ทำไมถึงเลิกอ่ะ
เจ้าชู้เกินไป
อ๋อหนูเจ้าชู้โอ้โห
หยอกหยอกครับหยอกหยอก
สรุปยังไง
คือเป็นคนดีไม่ได้เป็นคนแบบ
ก็นั่นแหละ
รักจริงเรา
สรุปเลิกกันเพราะอะไร
ไม่รู้อะ
เอ้า ไม่รู้ได้ไงเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
แปลกๆนะ มีแฟนจริงปะเนี่ย
ไปชุบได้ชุบได้ชุบได้อยู่ข้างล่าง
มันเจ็บมันเจ็บ
โดนนี่โดนนี่ ตึงตึง
แป๊บนึงอะ เราข้าวปุ้นจะนอนกี่โมง
เออวันนี้น่าจะประมาณตี 1
แล้วทำไมไม่รีบนอนพรุ่งนี้มีเรียนนะ
ก็ไปนอนที่โรงเรียนต่อ
ไปนอนที่โรงเรียนอันนี้คือไปเรียนแล้วเหรอไม่เรียนออนไลน์นะ
ไม่ได้เรียนออนไลน์ค่ะไม่ได้เรียน
ชอบวิชาอะไรอ่ะอยู่โรงเรียนอ่ะ
ชอบวิทย์ค่ะชอบวิทย์ วิทย์คณิตค่ะ
ชอบวิท ย์คณิต
ภาษาไทยภาษาไทยไม่ชอบค่ะภาษาไทยไม่ชอบ
แล้วแบบสเปคหนุ่มๆเป็นยังไง
ได้หมดครับได้หมด
ได้หมดเอาไม่เลือกสักหน่อยเหรอ
ไม่เลือกได้หมดแหละ
เอาไม่เลือก
นิสัยดีอะไรอย่างงี้ก็พอ
เออ มันได้หมดมันไม่มีหรอก แล้วแบบชอบคนตลกไหม
ก็ชอบคนตลก
ชอบคนตลกเราเนี่ยคนตลกนะชอบเปล่า เฮ้ยอย่าแย่งของเราดิ
ขอโทษครับขอโทษ
โอเคเราล้อเล่นล้อเล่น เอาแล้วอยู่โรงเรียนไม่มีหนุ่มมาจีบเหรอ
มีนะมีแซวกันแบบแอบชอบเนี่ยแต่ก็
เฮ้ย
เฉยๆอ่ะ
เฉยๆอ๋อเรามีคนที่แอบชอบไหมข้าวปุ้นอ่ะ
ใช่ มีครับมีครับ
เอามีแล้วเหรอโอ้
หยอกหยอก
เอายอกอีกแล้ว
ไม่ ไม่เคยชอบใครโกนแต่ว่า
ไม่เคยชอบใครก่อนเนาะ
เคยอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็
เอา
กวนตีนแล้วมันกูกวนตีนเขาแล้วเนี่ย
ก็รู้ตัวนี่ สรุปมีคนที่แอบชอบไหมปัจจุบัน
ไม่มีค่ะปัจจุบันไม่มี
อ๋อไม่มี อยู่โรงเรียนไม่มีแบบคนเข้าตาบ้างเหรอ
ไม่มี
<laughs> ไม่มีเลย อ๋อเราตั้งใจเรียนก่อนเนาะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนอะไรขนาดนั้น
เอาไม่ได้ตั้งใจ ทำไมอ่ะเราต้องตั้งใจเรียนดี
ก็พอได้ค่ะก็พอได้
เออตั้งใจเรียนนะต้องเราก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ด้วย อย่าเถียงพ่อเถียงแม่นะ ตั้งใจเรียนให้จบเราก็มีงานทำแล้วค่อยมีแฟนก็ได้
อ๋อ
เหมือนมาสอนลูกอ่ะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจค่ะพ่อ เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วย
เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงเอ้ยเป็นยังไงเขามาจีบก่อนอีกแล้ว
ไม่ต่อเขาก่อน
ต่อเขาก่อนไหนว่าไม่ไหนว่าชอบให้เขามาจีบไม่ชอบไปจีบใครก่อนไง
ก็พูดดีกว่าว่ะ
เอ้า
ก็เขาไปออกสื่อเลยอ่ะ
งั้นแบบเขาปุ้นแบบเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงงั้นสอนวิธีจีบผู้หญิงหน่อย มีแบบเคล็ดลับไหมแบบผู้หญิงเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ได้ชอบเขาหรอกเขาก็ชอบเราเขาก็ชอบเรากลับไงก็ต่างคนต่างชอบนะ
เออนั่นแหละเอาแบบเคล็ดลับแบบผู้หญิงเนี่ยเขาชอบยังไงชอบผู้ชายแบบยังไงอะ
ตอนนั้นคือเลิกกับผู้ชายแล้วก็ไปคบกับผู้หญิง
ตอนนั้นเลิกกับผู้ชายแล้วไปคุยกับผู้หญิง
ผู้ชายมันเจ้าชู้
เฮ้ยผู้ชายมันเจ้าชู้เฮ้ยไม่ทุกคนหรอก
แล้วก็เลย
เดี๋ยวผู้หญิงนี่คือคนที่โรงเรียนไหม
ตอน คนที่โรงเรียนค่ะ
แล้วเลิกกับเขาทำไม
แม่เขารู้อ่ะ
แม่เขารู้ก็เลยเลิกเหรอเฮ้ย
แม่เขารู้ว่าเขาคบกับผู้หญิงไง
เลิกกันทั้งที่ยังรักกันอยู่นะ
อยู่คนเดียวอย่างนี้แหละสบายดี
เอออยู่คนเดียวมันอิสระดีนะ
ได้อยู่ตลอดแต่มันอาจจะแค่เหงานิดนึงเลย
เออมันก็อาจจะมีเหงาบางเวลา แต่มันก็สบายตัวดีสบายตัวและสบายใจ
แต่ เวลาก็แอบเหงา
โอ้ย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  บางเวลาเป็นยังไงล้ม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 
ฟังแล้วก็นึกถึงแฟนเก่าเปิดเพลงมาแล้ว
อ๋อคิดถึงแฟนเก่าบางที ไปคิดถึงคนแบบนั้นทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
เป็นโควิดแน่เลย
เอ้า สวย แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไร
น้องเนี่ยเป็นคนที่ขอรักด้วย
โอ้ยยากหน่อยนะ เอาแบบอาชีพสิ
อยากเป็นนักธุรกิจอ่ะจะแบบเปิดร้านกาแฟขายเองอะไรอย่างงี้
นี้ อ๋ออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากขายอะไร
ร้านกาแฟอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่อยากได้หรอกกาแฟแต่อยากได้แกมากกว่า
เฮ้ย ทำไมแบบไปพูดเสียงเนี่ยเขามีแต่คนด่า
พูดเสียงนี้
ได้อะแบบพูดเสียงปกติอะเขาก็หาว่าแอบเสียง
อ๋ออันนี้คือเสียงปกติใช่ไหม
ใช่ครับเสียงปกตินะคะพี่โหร
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็เสียงปกติก็เราก็เฉยๆนะ อ๋อแต่คนอื่นเขาด่า
เออไม่เขาไม่ได้ด่าเขาแค่บอกมันไม่นานหน่อยไหม <clears throat> เราก็เลยเถียง
อ๋อเขาแซว
อันนี้พูดได้ใช่ไหมอันนี้พูดได้ใช่ไหม
พูดได้อย่าพูดอะไรก็พูดเลย
ก็เลยบอกเขาไปว่าเก็บไว้พ่อกินนะ เนี่ยเสียง
นั่น
อ่ะก็บอกพูดได้อะหนูก็พูดไงหนูผิดเหรอ
อ๋อได้โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่มันเป็นไข้ด้วยพี่เสียงแบบนี้
ใครเป็นไข้
หนูเป็นไข้ด้วย
หนูก็คงเป็นได้แค่ไข้คงเป็นคนที่ใช่ของใครไม่ได้หรอก
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ
ต่อย้ำอ่ะโอ้ต่อย้ำหนู
แซวเล่นแซวเล่น เฮ้ย
ลืม ระวังครับระวังระวังระวังไม่มีเหรียญนะเฮ้ย
ยิงยิงยิง ทำไมไม่ล้มอ่ะ เฮ้ย
เออ แต่ไม่รู้ ไอ้เหี้ยเหี้ยกู
เฮ้ยกระสุนเราหมด
วิ่ง วิ่งสู้ไม่ได้แล้ว
มันล้มแล้ว
ไหน
มันมีตัวอยู่ตรงเสาไฟ อย่าไปชุบเพื่อนนะ ไม่ชุบไม่ชุบครับไม่ชุบ ไม่ชุบครับไม่ชุบครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่มีไอวอลนี่ว่ะ เฮ้ยโอ้โห
เออไม่ได้ลงแรงอะใจจริงจังทำไมวะเนี่ยกู
จริงจังแล้วเมื่อไหร่จะจริงใจอ่ะ
เออ แต่ละมุกเนาะ ไม่อยาก
ทำไมไม่ชอบคนเล่นมุกหรอ
ชอบครับชอบชอบชอบ
เฮ้ย เดี๋ยวเราเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย
เนี่ย ไอ้ตายวอไม่ทันน่ะ
แตก ไม่เป็นไรเล่นใหม่ได้มันหมดทั่วไปนะ อยากลงไหมล่ะแรงอ่ะ
เอาดิตึงเนี่ยบอกเลย
ไม่ตึงหรอกเจอแต่บอท
แต่หนูแบกไปกูสองอ่ะเดี๋ยวหนู
แบกอะไรมันมีแต่บอท
เออ
ใครคิวบอทได้เยอะก็คนนั้นแหละแบก
ได้ได้หมดได้หมดพี่เห็นกับหนูปะล่ะใครแพ้
ใครแพ้ต้องทำอะไร
ใครแพ้ต้องร้องเพลงให้ฟัง
เฮ้ย
สัญญาด้วยสัญญาสัญญาสัญญา
ได้
เอ้ยได้นะได้นะ คุยคุยกันแล้วเป็นโปรด
ปืนโปรดปืนอะไร
VSS ของแต่ง
แล้วคนโปรดอะมีไหม
มันโปรดยังไม่มีครับรับสมัคร
อ๋อยังไม่มี ขอหาต่อไปนะ
โอ้โหเจ็บเด้อเออดี
เอ้า ก็ยังไม่มีก็หาต่อไปไงก็พูดผิดอ่ะ
เออค่ะต่อไปครับรับสมัครนะรับสมัคร
เฮ้ยรับสมัครเหรอเดี๋ยวเราไปสมัคร
คนครับคุณ
บอดจะเรียกคนดีเอ้าคิวไปเลย ตัวนั้น
โอ้กระทะมึงก็เยอะเกินกระทะเนาะ
อย่าบ่นดี
ไม่โดนเลยก็ยิงไม่โดนเนี่ย
เป็นผู้หญิงเขาไม่ให้บ่นเยอะ
ก็แต่ ไม่ใช่บอทแล้วเนี่ยไม่ใช่บอทแล้ว
เฮ้ยไหนเฮ้ยลืมไปบอทมันจะยิงแรงแล้วมันยิงทะลุนะ
โอ้โหเธอรู้ด้วย
เออถ้ามันเห็นเราอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็นยิงไกลๆรักษาระยะ รักษาระยะ หลบไว้หลบไว้
ชุบหนูหน่อย
ชุบอยู่แล้ว
ไปมาชุบหนูหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ใจเย็นนะ
คนละคิว คนละคิวไงคนละคิวอะไรเงี้ย มันไปแล้ว
มันอยู่ไหน
ไปพูดแล้วไปพูดแล้ว
โอ้ยจากแล้ว สร้างมันเถอะ เฮ้ยบอทมันชุมนุมแล้วบอทชุมนุมแล้ว
บัตรรวมตัวครับบัตรรวมตัวฮัลโหล
ช้าอดนะ
เนี่ย
ช้าอดนะ อย่าให้บอทเห็นเรานะ เฮ้ยอย่าให้บอทเห็นไง
ห้าหัวมึง
เฮ้ยเหลือตี้คนปะเนี่ยเหลือตี้คนนะ
เฮ้ย เหลือตีคน
หรือเปล่าวะไม่ได้ดูด้วยว่ามันอาจจะโดนบอทยิงตาย
ไม่มีไอวอลอ่ะมีไอวอลไหมอ่ะ
หมีมาเอาเลยเนี่ย
ขอหน่อยดีสักสี่ห้าลูกอะไรเงี้ย
โอเคมีอยู่2ลูกเนี่ยเอาไปเลย อยากได้เยอะจริงๆ
<laughs> เฮ้ยหนูเดี๋ยวหนูไปซื้อเอาก็ได้นะจริง
โอ้ยไม่ต้องซื้อหรอกมาเอากับพี่ ไม่มีไอวอลก็มาเอากับพี่
อ่า
ไม่มีกระสุนก็มาเอากับพี่
ไม่พอหนูขาด100 เหรียญอ่ะ
ขาด100 เหรียญเอาไปเลยพี่เมย์
มีกี่เหรียญนะ
มี300ไปเลย
เอามาครับ
ให้หมดเลยให้ทั้งใจ
มีกระสุนไหม
มีเอาอะไรอีกเ
ป่าครับไม่เอาอะไรแล้วพอแล้ว
อาแฟนไหมเดี๋ยวจะเป็นให้
อ๋อเล่นทุกมุกอ่ะ
ไม่มีมุกมาเล่นบ้างหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
โอ้ยจบเลย เรายิ่งชอบคนเล่นมุกอยู่ด้วย
แต่ ถ้าว่างก็มาสอนเล่นมุกบ้างก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยวไปสอนถึงบ้านเลย สุโขทัยนะโอเค เดี๋ยวตีตั๋วรถก่อน
ได้กี่คิวแล้วอ่ะ
ได้ไม่บอกดีความลับ
อืมแพ้แน่เลย
ต้องรอดูตอนสุดท้าย
โอ้จะแพ้แน่เลยอ่ะ
แพ้ก็ร้อง
อ้า
ตามนั้นแหละ
ร้องไห้เหรอ
โอ้ยร้องไห้บ่อยแล้วอันนั้นน่ะ ร้องเพลงดีกว่า
โอ้ ร้องไม่เป็นอ่ะ
เอ้าเราจะมาท้ากันทำไมวะนะ โอ้โหมั่นใจในตัวเองนะ
ใช่หนูมั่นใจในตัวเอง
นี่เป็นไงมั่นใจ
เพราะว่าที่ผ่านมาหนูมั่นใจในตัวใครเขาก็ไม่นั้น
เฮ้ยเข้าบทเศร้าเฉย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เป็นบอทหรืออะไรสรุปเหลือแต่บอท
บอดบอดบอดเนี่ยบอด
นั่นไง คนแตก
อะไรวะ ตึงเกิน
ตึงอะไรเล่นแต่กับบอท เฮ้ยเท่ากันนะ
เฮ้ยเท่ากันแต่
โอเคเท่ากันไม่ต้องร้อง
ไม่ให้หนูฟังเลย
ทำไม
<laughs>
เอาอยากฟังเหรอเพลงอะไรเอา
เอาเพลงอะไรก็ได้ที่พี่ร้องแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ร้องเพราะ
มันจะมีเหรอ
มีสิ
ไหนอยากให้ร้องเพลงลองอ้อนหน่อยสิ
<coughs> พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อลาเต้
สวัสดีครับร้องเพลงให้ฟังหน่อย
นี่ เอาอีก
พี่ลาเต้ครับร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
เฮ้ยอย่างนี้แหละ ชื่นใจ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
<coughs>
แต่ละละ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำเหมือนกันออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำกลาย เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
เป็นไงพอเปล่า
โคตรเพอเลยอ่ะดิ
เฮ้ยเขินนั้นเนี่ย
โคตรมีความสุขเลยอ่ะดิ
เฮ้ยโคตรมีความสุขเลยอย่าพูดงั้นดิเราเขินนะ
ไม่ใช่เพลงนั้นหรือเปล่า
อะไรนะ
เราจะร้อยข้ามฟ้า ต้องจะอยู่ไร หากไม่มีความเหงา เข้ามากันไกล ใจฉันเพื่อเธอ มันร้องไม่เป็นอะ
อ้าว แล้วอารมณ์ไหนอยู่ๆมาร้องเนี่ย โอเคไว้เจอกันใหม่
ค่ะไปเล่นกันใหม่นะ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ